สวัสดีครับ สวัสดีนะสายตกทุกท่านฮะ วันนี้เรา มาอยู่กันที่แสมสารครับ เดี๋ยว จะลงเรือตกทะเลกันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ครั้งนี้จะออกไปแก้มือครับ งวดที่แล้ว ไปเป็นผู้ประสบภัยอยู่กลางทะเล นะฮะ เดี๋ยวค่อยติดตาม รับชมไปด้วยกันนะครับ จะได้ปลามากน้อยแค่ไหน จะได้สปีชีส์อะไรบ้าง เป็นกำลังใจติดตามดูไปด้วยกันนะครับ ไปลุยครับ ไปครับ เดี๋ยววันนี้เรา นัดไต่ชายนะฮะ เอาไว้ที่วัดนะฮะ เดี๋ยวแกให้เอารถไปจอดที่วัด แล้วก็เดี๋ยวจะเอารถมารับ นะฮะ ก็เช้านี้ก็น่าจะเล่น เกมหมึกก่อน นะฮะ เดี๋ยวคอยดูก่อนว่าจะมีตัวไหม เมื่อคืนเรามาถึง มืดแล้วฮะ ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆร่วม3 ทุ่มได้นะฮะ เรามาอยู่ที่บ้านริมทะเล บรรยากาศดีครับทุกคน เดี๋ยว ถ้าไม่ลืมนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศที่พักโฮมสเตย์นะฮะ บ้านริมทะเลมาให้ดูนะครับ ไปตอนนี้เรารีบไปก่อนไต่คอยแล้ว ไปกันครับ ครับ ตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับ มาถึงที่วิหารหลวงพ่อดำนะฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ภายในวัดไปก่อนครับ วันนี้คลื่นลมดีนะ ทะเลเงียบ ขอให้เป็นแบบนี้ทั้งวันนะฮะ เดี๋ยวไปขอติดตามลุ้นกัน นี่ครับ 2เหลือไว้ดีกว่า ครับตอนนี้ถึงเรือแล้วฮะ นี่ครับกับไต่ในตำนานครับอินโดครับไต่ใต้ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับ วันใหม่ๆมันต้องดีกว่าวันเก่าๆแน่นอนลุยครับ ได้ เตรียมมาอยู่ครับไต่ เจอ ย้ายหมายครับย้ายหมาย เดี๋ยวไปเข้าหมายมาเหมาะสวยๆกัน เหรอ
เดี๋ยวเราวิ่งไปตกปลาด้วยแล้วถ้าว่าแรง กดไม่ได้ก็วิ่งข้ามไม่วิ่ง
ผมได้หมดเลย
ได้
ยัง แล้วแต่ไต่แล้วผมอ่ะผมไม่ เท่าไหร่หรอก คนชอบตกกระต่ายอะไรก็ได้หมดอ่ะ <laughs> ใช่
ลงตกได้ ฝรั่งนี้ก็เป็นคน นี้ เลยปวดหินเลย นี่หมูทางไม่ดีอยู่แต่ ลึก
โอเคครับเพื่อนๆดูคลื่นนะเวลานี้ครับ ลูกเบลเลอร์ เป็นไงครับ เมื่อเช้ายังเรียบกริบอยู่เลย พอได้สายมาโอ้โหคลื่นลูกเบลเลอร์เลย ไปครับ ตามลุ้นเป็นกำลังใจไปด้วยกันครับเพื่อนๆลุย
ดูสิมันคืออะไร มันคืออะไร
มาแล้ว หลังจากหายหน้าไปนาน ขอบคุณครับ น่าจะใช่
ดี
มาแล้ว ดึงลอกลั่นเลย
แรกเลย
มาแล้ว รอมานาน
ความพยายามอยู่ที่ไหนนะ
ความพยายามก็อยู่ที่นั่น
ต้องปล่อยลึกจริง
โอ้โห จริงต้อง
โอ้น่ะตัวสวยด้วย
โอ้มาแล้วจ้า
สีสวยด้วย ของนี้เลย แจ้งเกิดสายขอลูกหน่อย
ได้ครับ
แจ้งเกิดด้วยยกมาก่อนผมว่าเสียวเหลือเกินเสียวมันพ่นน้ำแล้วมันกระเด็นหลุดอะ
มาเร็ว
Nice.
แต้มสองก็มา
เลยสองลูกเลยแจกบอกเลย แล้วก็
แต้มสองก็มาติดติด
เรือต่อ
นี่ครับพี่น้องสายสวยเลย
Nice.
ไปมาแล้ว เนี่ยมันขึ้นนะบอก แหมสาม ตรงเนี้ยมันตกอยู่หัว ตะวันออก มันก็เรื่อย
<laughs> สายรับลูกค้าไปเรื่อยนะ
แล้วก็เรียกเรื่อย3 ปีแล้วเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ ปากต่อปากสาย มาแล้ว ลุ้นกันครับตัวเล็กตัวใหญ่ ไซส์ไหนไกลมากไกลมาก ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะจ๊ะ โอ้โห มาแล้ว 3 แต้มแล้วหมึกกล้วย นี่ครับ
Nice.
ไปตามดูไม้ต่อไป มาอีกแล้ว มาอีกแล้วดึงคันกระเด้งเลย มาแล้วครับ เฮ้ยเบอร์เดียว หนวดเดียวหนวดเดียวเดียวไป เรียบร้อยขอบคุณครับ
Nice.
หนวดเดียวก็เสียวได้ มาแล้วครับ ลุ้นไอ้บอสมาแล้ว มาแล้ว ลุ้นกันครับ หลังจากเงียบหายไปนานเกือบหลับแต่กลับมาได้
ปล่อยไกลมากเลยนะพี่
ไกลผมก็ไกล
โอ้ด้วย
มาแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้าน โอ้โห ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเห็นไหมครับ มาแล้ว
Nice.
เย้ โอ้โห แต่มันชอบ สีสด ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงแล้ว บ่าย 2:30ครับ บ่าย 2:30แล้ว หมึกเริ่มจับดีขึ้นนะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวคอยตามลุ้นด้วยกันครับ บอสเรามาแล้วตอนนี้เรามีไซส์บอสเข้ามาแล้วครับ ลุยไป นี่นะฮะเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้พี่น้องสวยงาม สวยงามสวยงาม ไปครับ ไปตามหากันต่อ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์บอสมาอีกแล้วครับไปดูกันครับ ครับ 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 เรียบร้อ
Nice.
โอ้โห ก็ดี นี่โอ้โหเต็มฝ่ามือครับเต็มฝ่ามือ ครับมาอีกหนึ่งแต้ม อยากเก็บ ตอนนี้ก็ 4:30ฮะ 4:30แล้ว เดี๋ยวเราย้ายหมายไปตกปลาสักพักหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าฝั่ง บรรยากาศยามเย็นครับสวยงามมาก โอเคครับ ลุย มาแล้ว มาแล้ว เก๋า ความมันบังเกิดครับ ความมันบังเกิดครับ เดี๋ยวปลาก่อนนะครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง อะไรปลาอะไร ปลาอะไร นก นกครับ เก๋า เก๋าจ้า ไปครับตัวต่อไป มันคืออะไรเก๋า ออส เรียนรู้กันใช่ไหม ครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วฮะ ได้เวลา อันสมควรแล้ว นะเดี๋ยวเราเข้าฝั่งกัน เดี๋ยวไปถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวจะสรุปยอดให้ฟังอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปลารวมว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างนะฮะ มากน้อยแค่ไหน ยังไงแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย